สวัสดีค่ะ สาวไทยในลอนดอนพากินพาเที่ยววันนี้เราจะมา ทำบิสเกตนะเค้กนะคะเขาเรียก rice cake ก็จะมีนี่นะคะ Rice Krispie ที่เราซื้อมาจาก Sainsbury แล้วก็ dark chocolate นะคะแล้วก็คัพเค้ก ที่เรากระดาษนะคะถ้วยกระดาษคัพเค้กเพื่อที่จะใส่ก่อนอื่นเราต้มน้ำนะให้ร้อนแล้วก็เอามาใส่ถ้วยนี้นะคะเพื่อที่จะทำการละลายช็อกโกแลตนะคะ เรามาหักช็อกโกแลตใส่ก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อที่นี่ช็อกโกแลตนะคะที่สาวไทยซื้อมาเราก็จะหักเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ หักเลย เพื่อให้มัน melting นะคะ เราก็จะคน นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะเห็นไหมเริ่มจะละลายแล้วนี่ เราก็จะคนจนให้ ช็อกโกแลตเนี่ยละลายนะคะ เพราะว่าน้ำร้อนที่เราต้มเอาไว้ข้างล่างเนี่ย สาวไทยก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะสาวไทยก็คนมาจน ละลายแล้วนะคะนี่ เห็นไหม ดาร์กช็อกโกแลตนะคะ แล้วเดี๋ยวสาวไทยเอานี่ออกก่อนนะคะ ทำการใส่นี่ค่ะ crispy นะคะที่สาวไทยซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ นี่เลยแต่สาวไทยจะใช้ไม่หมดนะคะ จะใส่ สัก ประมาณนี้ค่ะกะเอานะคะ ประมาณนี้นะคะ วางไว้ก่อน แล้วก็ คนนะคะคนให้มันเข้ากันนี่ คนไป เพิ่มอีกนิดนึง เพราะว่ามันจะข้นเกินไป นิดเดียวค่ะนี่กะเอาเลยค่ะเพราะว่าเราทำทานเองนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆ เอาช้อนนั่นก่อน ค่ะ นี่ค่ะ ดูซิ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ นี่นะคะ กระดาษคัพเค้กถ้วยคัพเค้กเป็นกระดาษนะคะ เราก็จะเอามาใส่ไว้นะคะ ใส่อย่างนี้ค่ะ ค่ะ เป็น เห็นไหมคะ ก็จะวางไว้นะคะ ใส่ไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาใส่ถาดนะคะ รอให้มันแห้งนะคะ แล้วสาวไทยจะไปทำแบบ milk นะคะ เป็น milk chocolate เหมือนช็อกโกแลตสีนมอะค่ะ สีขาวนะคะ จะทำสองอย่างนะคะ เห็นไหม เสร็จแล้วง่ายมากนะคะเนี่ยสามารถทำให้เด็กๆทานได้นะคะ เราไม่ต้องเอาไปอบนะคะ ก็แค่ปล่อยให้มันแห้งแล้วก็ทานได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ Rice Krispie with dark chocolate and milk chocolate ทำง่ายๆนะคะ แค่ใส่ Rice Krispie ใส่ช็อกโกแลตเอามาละลาย แล้วก็คนๆๆแล้วก็ใส่พิมพ์แบบนี้นะคะ เอาไว้คลิปหน้าสาวไทยจะทำอะไรทานรอติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งไว้รับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ